สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ค้าสายคมนะคะ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ ตอนเย็นๆค่ะ คลิปเมื่อตอนกลางวันที่แม่ค้าลงไปมีเป็นคลิป รวมเหล็กนะคะ เป็นชุดรวมเหล็กแล้วกันค่ะ เพราะว่ามีเหล็กหลายอย่างมากมายเลยนะคะ มารวบรวมไว้ในคลิปนี้นะคะ มาดูเล่มแรกกันก่อนค่ะ เล่มแรกนะคะ แม่ค้า มีเขาเรียกอะไร <laughs> เล่มที่หนึ่ง เล่มที่หนึ่งนะคะ ก็ยังเป็นตะไบนะคะ เป็นตะไบปลายดาบอยู่นะคะ ใบกว้าง1 นิ้ว 2 หุนใบยาว14 1 <laughs> ใบยาว14 นิ้ว 1 หุน สันหนา6เป็นตะไบปลายดาบนะคะ ด้ามจับก็อยู่ที่ประมาณ6 นิ้วคอสแตนเลสค่ะ ท่านไหนที่ชอบงานตะไบเนาะ ชุดนี้เป็นชุดรวมเหล็กนะคะ ตะไบของเราสามารถฟันไม้ได้นะคะ ท่านไหนที่แบบ ชอบงานตะไบคมๆเนาะฟันไม้ได้ค่ะ ราคา 950 บาทนะคะ วันนี้มีหลายเล่มหลาย ยี่ห้อ เหล็กหลายยี่ห้อนะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันนะคะ ต่อไปเล่มที่สองเป็น ตลับลูกปืน SKF นะคะ ตลับลูกปืน SKF นะคะ ใบกว้าง 2 นิ้ว ใบยาว 10 นิ้ว 7 หุนสันหนา 7 มิลน้ำหนัก 400 กรัมค่ะ ตลับลูกปืน SKF เป็นตลับลูกปืนที่แข็งนะคะ เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่ เรา คุ้นเคยกันนะคะ เหมือนกับของเจแปนแล้วก็ของเยอรมันนะคะ ตลับลูกปืน SKF คอสแตนเลสค่ะ ด้ามก็ 6 นิ้วกว่านะคะ เล่มที่สองตลับลูกปืน SKF ลมแรงมากเลยค่ะ ตอนนี้สงสัยพายุจะเข้านะคะ เข้าหน้าฝนแล้วเนาะ ต่อไปเล่มที่สามก็ยังเป็นตลับลูกปืน SKF อยู่นะคะ ใบกว้าง 2 นิ้ว ใบยาว 12 นิ้ว 2 หุนสันหนา 8 มิลน้ำหนัก 550 กรัมนะคะ ตลับลูกปืน SKF มี 3 เล่มนะคะ ความคมค่ะ คมคมคมหวานเลยค่ะ หมูกี่บาท SKF เนี่ย กี่บาท ราคา 900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ พร้อมปลอก PVC นะคะ เล่มที่ 4 ก็ยังเป็น SKF อยู่นะคะตลับลูกปืนมี 3 เล่มนะคะ ใบกว้าง 1 นิ้ว 7 หุนใบยาว 14 นิ้ว 4 หุนสันหนา 8 มิลน้ำหนัก 500 กรัมค่ะ ตลับลูกปืน SKF นานๆมีมาทีนะคะ ยี่ห้อนี้ ด้ามจับก็ 6 นิ้วคอสแตนเลสค่ะ SKF เมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วแม่ค้าก็ขายไปเนาะชุดนั้น วับคมกริบเลยค่ะ ฟันไม้ได้สบายเลยนะคะสำหรับตลับลูกปืนนะคะ โอ้ยลมแรงมาก ต่อไปเป็น ดอกจิกนะคะ เหล็กดอกจิกมีเล่มเดียวนะคะสำหรับเหล็กดอกจิกชุดนี้ ดอกจิกรถไฟ เป็นเหล็กที่หายากนะคะ แล้วก็เป็นเหล็กที่แบบ คุณภาพดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเหล็กสมัยโบราณเนาะเหล็กสมัยเก่าๆเนี่ยเหล็กเนื้อเหล็กของเขาก็จะค่อนข้างดีนะคะ ดอกจิกเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหล็กที่เขาปลดระวางแล้วนะคะสำหรับ รถไฟเนาะ ของเราก็จะมีเหล็กรางรถไฟ มีเหล็กดอกจิก มีหมุดรถไฟนะคะ เป็นเหล็กที่ค่อนข้างหายากทั้งนั้นเลยค่ะ ดอกจิกมีเล่มเดียวนะคะ ชุดนี้ ใบกว้าง2 นิ้วค่ะ ใบยาว9 นิ้ว5 หุนสันหนา7 มิลนะคะ น้ำหนัก450 กรัม เหล็กดอกจิกนี่จะแข็งมากเลยนะคะ เป็นเหล็กที่แข็งมากแบบยี่ห้อหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็เป็นเหล็กที่หายากด้วยนานๆจะเจอมาทีนะคะสำหรับดอกจิกนะคะ ด้ามก็ด้ามไม้ประดู่ค่ะ แต่ด้ามนี้ก็ลายสวยนะคะ เนี่ย เป็นลายๆแบบนี้นะคะ มีเล่มเดียวนะคะสำหรับเหล็กดอกจิกนะคะ เหล็กดอกจิกนี่หายากกว่าเหล็กรางอีกนะคะ แล้วก็ชิ้นมันเล็กด้วยค่ะ ชิ้นของเขาเล็กเนาะเวลาเราทำมีดเราก็จะได้เล่มไม่ใหญ่มากนะคะ นะคะแม่ค้าให้ราคาอยู่ที่1,000 บาทนะคะ ต่อไป เล่มที่6ค่ะ เล่มที่6นี่จะเป็นทรงมีดแล่อย่างนี้นะคะ สุกน่ารักค่ะเล่มนี้ เป็นเหล็กตลับลูกปืนนะคะ เล่มนี้เป็นเหล็กตลับลูกปืนเจแปนนะคะ ใบกว้างอยู่ที่2 นิ้ว2 หุนใบยาว7 นิ้วสันหนา6 มิลค่ะ น้ำหนัก300 กรัมนะคะ เป็นมีดแล่หั่นได้ซอยได้นะคะ แบบน่ารักอย่างนี้เลยค่ะ มีเล่มเดียวนะคะ มีเล่มเดียว ทรงน่ารักน่ารัก ด้ามก็7 นิ้วเลยนะคะ ดูความคมค่ะ คมแบบหวานเลยนะคะ คมแบบเสียงของเขาก็จะเสียงเบาๆหวานๆอย่างนี้แหละค่ะ แล่ได้สับได้หั่นได้นะคะ วิบ คมมากค่ะ เล่มนี้นะคะ มีเล่มเดียวค่ะแม่ค้าให้ราคาอยู่ที่700 บาทพร้อมฝักพร้อมส่งนะคะ ต่อไปเล่มที่7ค่ะ ฟ้าก็ร้องแล้วนะคะ ต้องรีบๆหน่อยค่ะ ฟ้าร้องละ ต่อไปนี่เป็นเหล็กแหนบร่องแลนโลเวอร์นะคะ เป็นทรงบังตอค่ะ เป็นเหล็กที่แบบ ยุคสมัยโบราณเลยค่ะ เพราะว่า แหนบร่องแลนโลเวอร์นี่จะเป็นเหล็กที่หายากมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นเหล็กของแท้นะคะ ร่องของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นขรุขระบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นเหล็กที่ อายุของเขาเป็น100 ปีเลยค่ะ ช่างบอกมานะคะ ช่างบอกมาว่า แหนบรุ่นนี้อายุของเขาเป็นเกือบเกือบ100 ปีเลยค่ะ มันก็จะมีแบบ ผิวอะไรบ้างเนาะเป็นไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่เนาะเป็นร่องของเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ถ้าพี่ๆที่เขาสนใจเรื่องนี้เขาจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าแหนบร่องแลนด์โรเวอร์นี่จะ คุณสมบัติเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นเหล็กที่หายากค่ะ เป็นร่องแบบนี้ก็คือเป็นร่องของการใช้งานของรถของเขาเนาะที่เขาใช้ไม่ใช่รอยแตกรอยร้าวนะคะ เป็นของเขามาจาก เดิมๆเลยค่ะ เป็นผิวเดิมๆเลยค่ะ เล่มนี้นะคะ ใบกว้าง3นิ้ว2หนค่ะ ใบยาว8นิ้ว2หนสันหนา6มิลน้ำหนัก650กรัมนะคะ เป็นทรงบางตอเนาะ บางตอสับกระดูกด้ามก็8นิ้วค่ะ โอ้ยลมก็แรงแรง ด้าม8นิ้วนะคะแม่ค้าต้องรีบๆหน่อยเพราะว่าฝนจะมาแล้ว เดี๋ยวจะปลิวไปตามลม ดูความคมนะคะอุ้ยคมมากเลยค่ะ สับกระดูกนี่สบายได้เลยนะคะ เนี่ย ดูความคมคมเขาจะหวานหวานเสียงดังชวบชวบชวบ คมกริบ สับกระดูกสบายเลยค่ะสำหรับท่านไหนที่ชอบเหล็กหายากเหล็กโบราณนะคะ มีไว้สักเล่มสองเล่มเนาะบางคนก็ชอบเหล็กที่มันหายากๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีมาบ่อยๆเนาะ ลืมบอกราคา <laughs> เล่มนี้ราคาอยู่ที่850 บาทนะคะ ต่อไป เล่มนี้ก็จะเป็นเหล็กผานไถนะคะ เหล็กผานไถ ของแท้เลยค่ะ ตราของเขาก็จะยังมีตราอยู่ตรงนี้นะคะ เหล็กผานไถยี่ห้อ อะไร WS อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ เป็นทรงบางตอนะคะ เล่มนี้ไป 3M ลูกช่างบอก S
สหมิตร
สหมิตร 3M ยี่ห้อสหมิตรนะคะ เป็นของแท้ค่ะเพราะมีตราอยู่เลยนะคะ ร้านเราขายของแท้นะคะ ใบกว้างของเขาอยู่ที่3นิ้ว5หนใบยาว8นิ้ว1หนสันหนา5มิลนะคะ เหล็กผานก็จะมีรูอย่างนี้เนาะ เอาไว้สับกระดูกเข้าครัวนะคะ งานครัวนะคะ ด้ามก็8นิ้วคอเหล็กค่ะ
อยู่นิ่งๆ
ฟ้าก็ร้องเสียงดัง ดูความคมค่ะ คมชวบคมนี่หวาน ถ้าพี่ๆท่านไหนที่มีกระดูกนะคะ เข้าครัวนะคะ สับกระดูกนี่สบายเลยค่ะ วับ เล่มนี้นะคะ มีเล่มเดียวนะคะสำหรับเหล็กผานไถนะคะแม่ค้าให้ราคาอยู่ที่850 บาทพร้อมฝักพร้อมส่งนะคะ ต่อไปเล่มสุดท้ายเล่มที่9ค่ะ เป็นเหล็กแหนบ เหล็กแหนบซุง อีโต้เนาะทรงนี้เขาเรียกอีโต้เนาะ ยาวหน่อยเขาจะเรียกทรงอีโต้ ใบกว้างของเขาอยู่ที่2นิ้ว5หุนใบยาว11นิ้ว4หุนนะคะนะคะพูดเร็วไปไหมฟังทันหรือเปล่าคะ <laughs> ใบกว้างอยู่ที่2นิ้ว5หุนใบยาว11นิ้ว4หุนสันหนา7มิลน้ำหนัก850กรัมค่ะ เป็นเหล็กแหนบนะคะ เล่มนี้เป็นทรงอีโต้หนักมากเลยค่ะ850กรัมนะคะ ไว้ฟันไม้ได้นะคะ แล้วก็เข้าครัวสับกระดูกอะไรได้เลยนะคะสำหรับ งานหนักๆนะคะ อีโต้ของเรา คมนี่คมหวานหวาน ราคาเล่มนี้นะคะแม่ค้าก็ให้ราคาเท่าเพื่อนๆนะคะ850 บาทค่ะ พร้อมผัก พร้อมฝัก PVC พร้อมส่งนะคะ แล้วก็ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 062 950 7582 หรือแอดไลน์เบอร์นี้นะคะ พื้นที่ห่างไกลหรือพื้นที่ท่องเที่ยวพิเศษไหมคะ ขอคิด ค่าจะส่งเพิ่ม 50 บาทนะคะ ถ้าเป็นพื้นที่ปกติจะส่งให้ฟรีค่ะ วันนี้แม่ค้ามีชุดรวมเหล็กหลาย ๆ ยี่ห้อรวมกันเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ